เจ้าเมียกินขนม กินแล้วห้องทอง ขนมร้านไหนเนาะนี่ฮะคือแสบเถอะเนาะ สวัสดีครับ มือนี้ก็มาพอกันเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ ในสวนนะครับ เพราะว่ามือ สองสามมือที่ผ่านมานะครับเฮ็ด ทำความสะอาดโค่นต้นนะครับทำความสะอาดโค่นต้นใส่ปุ๋ยใส่หยังต้นไม้ ยังบ่ทันได้ เสร็จสิ้นนะครับ ยังบ่ทันได้แล้วก็เลยมือนี้กับแม่น้องนัดคือเก่านะครับ เลยออกพากันออกมา เฮ็ดต่อนะครับ แล้วก็ รดน้ำนะครับ ช่วงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่สิกลับเข้าบ้านก็เลยพากันนั่งเศร้าเมื่อย จังได้ค่อยได้เปิดกล้องนี่แหละครับ แม่น้องนัดก็ว่าสิให้ผ้าเอาตะไคร่นะครับขุดเอาตะไคร่เข้าไปไว้ใส่ไว้กินอยู่ในบ้านน้ำก็เลยว่าสิเอาไป เพื่อพี่น้อง ในบ้านน้ำนะครับหาเพิ่นอยากได้อยากใส่อยากซอยนะครับ ไปนั่งเศร้าเมื่อยกันอยู่ในหุ่มนะครับเนาะ สั่นในเด้อครับเด้อเพราะว่าใส่โทรศัพท์ไทย อ่า อุปกรณ์อย่างอื่นก็บ่มีมีแต่โทรศัพท์นี่แหละครับใส่ถ่าย อ่าอัดคลิปอัดวิดีโอมาให้เบิ่งนี่ครับภาพอาจสิสั่นแน่นะครับ เสียงไนลอน เสียงไนลอนไปห่างแง่กันนะ เห็นหูแง่อยู่ เห็นเสือกแล้ว เห็นเชือกไนลอนนี่นี่ แม่น้องนัด ไปขุดเอากอตะไคร่ไหม แคะอยู่ในห่ม เพิ่นอยากได้เพิ่นเห็นตะไคร่งามนะครับ ตะไคร่ เด้มันหลายหลายครับกินบ่ทันเสียดายขนาดแรงมามันก็ตายลง เพิ่นก็เลยไป เห็นมันงามหลายเพิ่นก็เลยไปเอามา ปอกมาแคะ เพื่อว่าสิเอาเขาไป ไปอยู่ไปกินในบ้าน เหลือกินก็ขายแหละครับกันหลายยังสิกันมีผู้ซื้อก็ขายมีผู้ขอก็เอาให้ครับ ปลูกไว้ซื้อที่แรกปลูกไว้แต่กินซื้อครับมันหลายหลายก็เลยขยายเน็บไปเรื่อยๆ ใช่ครับ ขาไม่งอด ไหน อืม ระวังมันตอดด้วย อืม ตะไคร้ครับมีอยู่สุแก่สุมุมพูนด้านหน้านี่ก็หลายคือกัน อ๋อ บ่ได้ใส่เงาปานนี้นะ เป็นตะขาดบ่เสือกตากแดดอยู่ตั้งโดน ผูกแล้วครับ ผูกเครือกเสือกติดกับ อ้าวขาดจ้อย ใส่ได้บ่น้อนี่เนาะ เสือก พอแหย่แลนมากอะหลุดปื๊ดหลุดปื๊ด เห็นเป็นบ่วงครับ เห็นบ่น้อนี่เนาะ เหลียวไปในกล่องคือทรงมืดๆ ไปได้บัดที่นี่ หูแง่นะครับ เห็นหูแง่ตะโดนแล้ว นี่ครับ ต้นบักม่วงซุ่มที่ว่า ทำความสะอาดโค่นต้นแล้วก็ใส่ปุ๋ย งามครับแตกยอดขึ้นแล้ว เริ่มแตกยอดแล้ว แตกยอดขึ้นทุกต้นเลย ตั้งถือปุ๋ยถือน้ำครับ บ่มีค้อนเอามีดตอกนี่ล่ะ เอาตรงนี้เข้าไปในหูมันเลย เสียบเข้าไปในหูมันเลย เห็นไหมครับ ใส่บ่วงไว้แล้วก็ น่าสิรออีกสักพักนะครับ อีกสักพัก จังมาเบิ่ง ว่ามันสิได้แง่หรือสิได้ ง่านะครับ อันนี้ก็บ่รู้ ใส่หูแง่มันต้องได้แง่นะครับ ไปถ่ายอยู่ห่มไม้น้ำ แม่น้องนัดกันเด้อบัดทีนี้ สะพาน ข้ามสะพานไปก็ได้ครับ แต่ว่าสะพานห่างไปแล้ว สะพานลักสวนการธิดา กลายเป็นสะพานห่างแล้ว นี่เป็นคลองน้ำครับเป็นบ่อน้ำ ขุดไว้ตะโดนแล้ว นะครับถ่ายจังน้อยนะครับจังพากันมายาม บ่วงแง่ลองมึง คือว่ามันตัวใหญ่ครับจะ เห็นย่ำใดก็แล่นหน้าแล่นหลังเนี่ย อันนี้บางที่กับแม่ค้าอยู่ น้ำหมู่บ้านนะครับแม่ค้าร้านค้าขายกับข้าวเพิ่นก็สั่งเอาอย่างนั้น สั่งไปลงร้านเพิ่นเพิ่นซื้อเป็นกิโล กิโลละเจ็ดบาทเด้อ กิโลละเจ็ดบาท
อืม
ช่วงมันมีราคาหายากๆก็กิโลละสิบบาทไปแล้ว
หอเออหอมาเนาะ
เอาบ่ทันได้แล้ว โลละเจ็ดหกบาทเจ็ดบาทนะครับไปส่งเพิ่น แต่งให้อย่างงามไปแล้ว แต่ว่าส่วนมากก็บ่ ใครมีเวลาเฮ็ดให้เพิ่น <laughs> สั่ง เป็นอาทิตย์จั่งใดก็มี ลางเที่ยก็บอกเพิ่นว่าโอ้ย มื้อนี้ไปเฮ็ดอันนี้อันนั้นย้านเวลาบ่เหลือคันเวลาเหลือสิเอามาให้เด้อครับก็สิบอกเพิ่นไว้ ว่ามันแย่ติดกับแล้วบ่เนาะบัดนี้ ได้หัวรีบหัวน้อยๆเงียงน้อยๆที่ม่านมันกะ หาลังเทียกะเงียงหาลังเงียงเสียดายกะเอา หาลังเงียง กะเอาถิ่ม ย่านผู้เอาไปหามีผู้ซื้อย่านเขาเจ้าว่าเอาหัวน้อยๆก็มีแกมมานำ แต่บางที่ครับ ผู้ตัดผู้เก็บก็เสียดายเนาะครับก็ได้เอาตื่มกันไป จังซี่ มันก็น่าสิ ใส่แกงใส่หม้อใส่หยังได้ <laughs> เสียดายมัน น้ำสปริงเกอร์เขาบ่พอปิดเลยสิฮะ คือมียุงอะตอมหน้าตอมตาไง พากันพาสิพาไปเบิ่งแง่กันครับบัดที่นี่พยายามแง่ ประมาณสิบ สิบถึงสิบห้านาทีผ่านไปนะครับ จอบไปปันห่างนกขุมด้วยนี่ ที่จริงว่าน่าจะจอบไปก็ได้นะครับ อืม ห้อยมันออกมาแล้วครับผม แต่ว่ามันเอานี่มาไว้ข้างนอก
ติดอยู่บ่
บ่ บ่ติดมันนั่นดันเสือกออกมาข้างนอก เดี๋ยวใส่ไว้ไหม ใส่ไว้ไหมนะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยจะมาเบิ่งไหม เอาไปหยัง ดอกกระเจียว แม่น้องนัดไปเลาะเบิ่งดอกกระเจียว ต้นลิ้นจี่ปลูกไหมครับ ปลูกได้ประมาณสามอาทิตย์นะครับ เอากิ่งตอนที่ เจ้าของตอน มาปลูกนะครับ พันนอพอหนึ่ง สองแถวนี้นะครับปกติแต่ก่อนนี่เป็น เป็นพันธุ์เดะจักรพรรดิครับต้นใหญ่ต้นสูงแล้ว ประมาณสูงประมาณร้อย แปดสิบร้อยหรือสองเมตรนี่แหละครับแต่ว่าบ่จับหมากก็เลยได้ ให้เพิ่นมาโละต้นมันถิ่มแล้วเอากิ่งพันธุ์ของนอพ่อหนึ่งของเจ้าของมาใส่ เพราะว่านอพ่อหนึ่งมันเป็นลูกบัดสุต้นเลย แต่ต้นนี้ก็เป็นลูกนี่ปลูก ประมาณสองเมตร นะครับสองเมตรยี่สิบ ตัวนี้ก็เป็นหมากนะครับ ที่หนาแรงผ่านมาเมื่อกี้ อันนี้ก็นอพ่อหนึ่งครับ เป็นลูกจับลูกจับหมากยามแง่กับบ่ติดแล้วครับ ก็สิเข้าบ้านแล้วนะครับบาทที่นี่ อ่ามาโดนแล้วอยู่โดนแล้วสองสามชั่วโมงแล้ว กลับเข้าบ้านกันนะครับเด้อมือหลังเดี๋ยว จะออกพอออกกันไหมในสวนนี่นะคือเก่านี่นะครับ ก็เข้ามาสวัสดีครับแสง
เดี๋ยวน้อย
เอา ได้ฮอทดอกกระเจียว โชว์นะได้ดอกกระเจียวงามๆไปเก็บดอกกระเจียวมานะครับ
เดี๋ยวน้อย
อยู่สวนให้
ขึ้น
มีน้ำมูนี่มีแต่ดอกต้นกระเจียวนะครับนี่
ดอกนี้ก็เลยกำ
นี่ก็ต้นกระเจียว
ยังยัง
ก็แต่ ดอกกระเจียวนะครับไปพ่ออยู่ใส่สิก้นมาปลูกไว้นะครับพ่ออยู่น้ำไห่น้ำหน้าน้ำโคกน้ำปลา ก้นมาปลูกไว้ เก็บอยู่เรื่อยครับ ส่วนทั้งพุ่นก็มี
เดี๋ยวน้อย
ส่วนทั้งพุ่นก็มีนะครับดอกกระเจียวหลาย